การจากไปของตลกชื่อดังน้าค่อม ชวนชื่น หรืออาคม ปรีดากุล ที่เสียชีวิตด้วยการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา สอง ปีแล้ว ล่าสุดลูกสาวไอซ์ ณพัชรินทร์ได้ออกมาโพสต์คลิป ซึ้งถึงคุณพ่อรำลึกครบรอบ สอง ปีที่จากไป โดยในคลิปเผยให้เห็นถึงความรักความผูกพันของทุกคนในครอบครัว พร้อมระบุข้อความว่า พ่อออกไปทำงานที่ไกลแสนไกล สอง ปีแล้วนะพ่อคิดถึงนะ เขาหายไปถ่ายหนังเรื่องอะไรน้อ ครบรอบ สอง ปีที่พ่อจากไป พวกเราทุกคนคิดถึงพ่อมากๆเลยค่ะ
ต้องถามนี่ว่าจำได้ไหม น้าค่อมพูดเอง
ช่างตัดผมกิติมศักดิ์ครับผมช่างที่ไหนกดหัวลูกค้า ช่างมือหนักมานะ
นี่นี่ใส่อะไรนี่ตำอะไรเนี่ยฮะ แบบมืออาชีพเลยอ่ะ
ตั้งชื่อร้านหน่อยพ่อ
ตามไม่
ไปเลย
ชอบชอบ
มึงบ้า
เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิม คิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดิ่งความฝันกาลครั้งหนึ่ง
เห็นไหมว่ามันหล่อมาก แล้วพ่อก็ไม่ค่อยชอบแต่ง
สักวันเราคงได้พบกัน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ